สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสไปได้ของใหม่มานะคะสำหรับสาวก Little Twin Star ก็อาจจะกรี๊ดหนักมากนะคะ ขนาดว่าเบสเนี่ยไม่ใช่สาวกโดยตรงของ Little Twin Star เบสยังรู้สึกกรี๊ดเลยนะคะ ของที่เบสได้มาเนี่ยจะเป็นเซตเขียนจดหมายลาย Little Twin Star นะคะ จริงๆตอนนี้มันก็เปลี่ยนยุคไปแล้วเนอะสมัยตอนเบสเด็กๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่โทรศัพท์มือถือยังไม่ค่อยเข้ามานะคะ แล้วก็โซเชียลอินเทอร์เน็ตเนี่ยยังไม่ค่อยเข้ามาทำให้แบบคนเนี่ยนิยมเขียนจดหมายกันเยอะ แต่พอสำหรับยุคสมัยนี้เนี่ยเหมือนเขาจะไม่ค่อยเขียนจดหมายหากันแล้วนะคะ เดี๋ยวไลน์ตริ้งเดียวถึงเลยนะคะ หรือว่าส่งอีเมล ติ้งเดียวถึงเหมือนกันนะคะ แต่สำหรับเบสเบสว่าเบสชอบจดหมายมากกว่านะ รู้สึกว่ามีคุณค่าทางจิตใจนะคะ เหมือนแต่ก่อนเนี่ยเบสได้ดูรายการ Disney Club นะคะ จะเห็นว่าแบบแฟนคลับเขียนจดหมายไปหาทางรายการนะคือรู้สึกว่าการที่อ่านจดหมายรู้สึกแบบโอเคมันมีคุณค่าทางจิตใจแล้วมันก็ไม่ลืมไม่เหมือนกับการส่งข้อความแป๊บเดียวก็ลืมแล้วอย่างถามเบสว่า5นาทีที่แล้วมีคนส่งข้อความหาเบสว่าอะไรเบสยังลืมเลยนะคะคือเบสก็จำไม่ได้แต่ถ้าสมมติถามว่ามีคนส่งจดหมายมาหาเบสเขียนว่าไงเนี่ยเบสรู้สึกว่าจำได้มากกว่ากับการส่งข้อความนะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะแต่เดี๋ยวนี้ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยส่งจดหมายกันแล้วเนาะเว้นแต่แบบบิลค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกนี้ว่าบิลค่าโทรศัพท์นะคะหรือว่าเป็นพวกแบบผลสอบบางที่ก็ยังเป็นส่งเป็นจดหมายไปถึงบ้านอยู่นะ ก็ตัวนี้เนี่ยคือเบสอะซื้อมาเรียกว่าซื้อมาสะสมมากกว่านะคะถามได้เขียนจริงไหมก็ไม่น่าจะได้เขียนนะคะแต่คือแบบน่ารักมากๆเลยเพื่อความเห็นเจ้าตัวนี้ชัดเจนนะคะเดี๋ยวเบสจะไปสวิตช์กล้องหลังให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่าค่ะนี่นะคะเป็นเซตเขียนจดหมายลาย Little Twin Stars ของ Sanrio น่ารักมากๆเลยนะคะพอแบบว่ามาดูกันชัดๆแล้วนะสำหรับตัวนี้นะคะเรามาดูข้างนอกกันก่อนเลยข้างนอกเนี่ยเขาจะดีไซน์เป็นเหมือนกับเป็นบ้านนะคะเป็นบ้านกระดาษนะแล้วก็จะมีกีกี้ลาล่าตามจุดต่างๆนะคะ ด้านหลังนี่เขาก็จะมีบอกว่าแต่ละอันเนี่ยมีอย่างละกี่แผ่นอย่างละกี่ชิ้นนะคะอย่างอันนี้เนี่ยอันแรกจะเป็นกระดาษนะคะ7น่าจะ7แผ่นนะอันนี้เบสก็อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นซองนะคะซองสีม่วง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซองเหมือนกันค่ะแต่จะเป็นซองอีกแบบนึงอันนี้จะเป็นซองขนาดเล็กนะคะมี5ชิ้นแล้วก็จะมีกระดาษโน้ตกลมๆนะคะ5ชิ้นแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นสติกเกอร์55ดวงค่ะราคาที่เบสซื้อมาคือ195 บาทนะคะอันนี้เนี่ยเบสก็แอบแกะมาดูแล้วนะคะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ใช้เลยนะเดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เห็นเซตนี้แล้วแบบอยากเขียนจดหมายมากเลยนะคะ มีใครอยากให้เบสเขียนจดหมายไปหาบ้างคะยกมือขึ้นเอาไว้นะ คือเบสอยากเขียนจดหมายมากเลยพอเห็นเซตนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเบสจะเป็นคนไม่ค่อยชอบเจ้าตัวกระดาษกับซองจดหมายเท่าไหร่ แต่พอเห็นเซตนี้ปุ๊บเนี่ยอดใจไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกเซตหนึ่งที่เบสซื้อมา ซึ่งเบสจะมารีวิวให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้เราดูเซตนี้กันไปก่อนนะ สำหรับเซตนี้นี่ข้างในก็จะได้เห็นจริงๆแล้วนะคะ จากที่เราเห็นข้างหลังเมื่อกี้เนาะ อันแรกจะเป็นกระดาษกลมๆนะคะ เป็นลาย Little Twin Star แบบนี้ นี่น่ารักมากเลยนะคะ อันที่สองนะคะจะเป็นซองอันเล็ก หน้าหลัง น่ารักน่ารักไปซะหมดเลยนะคะ ข้างในเดี๋ยวเบสเก็บตัวนี้เข้าที่ก่อนละกันนะ เพราะว่าเดี๋ยว จะเข้าที่แล้วเดี๋ยวจะลืมถ้าไม่เก็บเข้าที่นะคะ อันนี้จะเป็นข้างในนะคะข้างในของเขาก็จะเป็น อันแรกจะเป็นสติกเกอร์ใสนะคะ สติกเกอร์ใสเดี๋ยวเอาลายมาดูชัดๆเลยนะคะ จะเป็นลายพวกกิกกี้ลาล่า Little Twin Star หวานมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีซองอันนี้ซองใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีซองมาตรฐานประมาณกลางๆ ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นซองที่แบบว่าส่งไปรษณีย์ได้นะคะ ก็ติดสแตมป์แล้วก็ข้างในก็จะเป็นพวกกระดาษนะคะ ดูลายกระดาษสิ กระดาษลายไม่เท่ากันด้วยนะคะ จะมีลายนี้ลายแรกเลยนะ ลายที่2จะเป็นลายนี้ค่ะ น่ารัก ลายที่3ลายที่3สวยมากเลยนะคะ พาสเทลสุดๆ แล้วก็ลายสุดท้ายค่ะ น่ารักทุกลายเลยเนาะ โอ้โห อยากเขียนจดหมายขึ้นมาทันทีนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะไปหาซื้อเซตเขียนจดหมายเซตนี้ได้เลยนะ ที่ช็อป Sanrio เซ็นทรัลที่มีช็อป Sanrio นะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับเซตเขียนจดหมายบังหน้าตัวเองซะเลยลาย Little Twin Star ของ Sanrio นะ ก็ยังมีลายอื่นๆให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ในเคาน์เตอร์ก็สามารถไปดูไปเลือกซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยวเบสก็ว่าจะลงมือเขียนจดหมายสักฉบับ2ฉบับดูนะคะ เป็นการ test ของด้วย ว่าแบบความน่ารักของเขาจะขนาดไหนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูเบสจะมารีวิวอะไรค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย